Shibaura สิบสี่ แรง พร้อมตักหน้าและและ โรตารี่ เก่าญี่ปุ่นนะครับเก่าญี่ปุ่นเดิมๆ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แปดหมื่นห้าพันบาทใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อย ท่อเดิมๆจากญี่ปุ่นนะท่อเดิมๆจากญี่ปุ่นไม่ใช่ผมมันแปลงนะท่อเดิมๆจากญี่ปุ่น โรตารี่ประมาณเมตรยี่สิบโรตารี่ประมาณเมตรยี่สิบ โรตารี่ตัวนี้สามารถ แปลงให้เหลือเมตรหนึ่งก็ได้ครับมันจะมี รอยต่ออยู่ข้างๆนะครับถ้าไม่ต้องการมันยาวก็ ตัดออกก็จะเหลือประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จะมีรอยต่ออยู่นะครับเนี่ยโรตารี่เมตรหนึ่งถ้าไม่เอา เมตรยี่ครับ สนใจติดต่อธงชัยแทรคเตอร์ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด